สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะ ดวงความรักครึ่งเดือนแรกในมีนาคมของชาวธาตุไฟค่ะ ชาวธาตุไฟได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มี เมษ มีสิงห์ มีธนูค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูในโหราศาสตร์ไทยหรือตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันในสถานะอะไรนะคะ ใช้ดาวจันทร์หรือใช้ดาวศุกร์ดูด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราพอที่จะทราบตำแหน่งของ เอ่อ ดวงดาวในพื้นดวงเรานะจ๊ะ อ่ะ มาดูกัน ขอไพ่ให้ชาวธาตุไฟหน่อยนะคะว่า ชาวธาตุไฟจะเป็นยังไงนะคะ ให้สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ธาตุไฟนะคะ สามเหรียญ อ่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะคะ อยู่ในเวอร์ชั่นของคำว่า ปรึกษาหารือ เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนกันที่ เป็นคนกันที่ เป็นคนที่เจอกันที่ทำงาน ที่เรียน คือ มันดูมีเชนของ ของความเป็น เป็นเพื่อนร่วมงานอะ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่เวอร์ชันนั่งคุยกันสองคนเห็นปะ มีคนนั่งคุยกันหลายๆคนอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าบางทีการเจอกันระหว่างคนกับเขามันอาจจะ ยังไม่ใช่อยู่ในโหมดสองต่อสองอะ อาจจะอยู่ในโหมดที่ยังมีกขคอยู่ มีคนนั่นคนนี่อยู่ ก็เป็นได้นะคะ หรืออาจอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวของ การปรับความเข้าใจอะไรอย่างนี้ก็ได้จ้ะ ขอแค่นี้ค่ะ ชาวธาตุไฟ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นไง Hermit มีคนนึงเรียนเก่งมาก เรียนเก่งมาก โสดมานานเหงามานานหรือเปล่า Hermit อะ เหมือนชินกับการอยู่คนเดียวอะ ได้ไหม ธาตุไฟ มีใครชินกับการอยู่คนเดียวไหม หรือคุณกำลังอินกับใครสักคนที่เป็นชาวกันลัคนากันเนาะ ใครสักคนที่ดูเงียบๆ แต่แบบดูมีความรู้เยอะๆอะ อืม พี่คิดออกมาประโยคนึง คงแก่เรียน ประโยคโบราณมาก มีใคร มีใครทันประโยคนี้ไหม คงแก่เรียน เออ พี่ชอบใครสักคนหรือเปล่า หรือแบบฉันเองค่ะ พี่เมย์ ฉันเองนี่แหละ อืม ฉันเอง ขอไพ่หน่อยซิ สถานการณ์ในความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ชาวธาตุไฟ แต่พี่ว่าคุณเหงาเปล่า Hermit เหงา แล้วก็มีความรู้สึกแบบ อีกแล้ว รอบเนี้ยไพ่เนี้ยขึ้นบ่อยมาก ถ้าไปเปิดดูในลายธาตุนะ ปกติก็ไม่ขึ้นขนาดนี้ มันอยู่ในช่วงความผันผวนแล้วทุกคนรู้สึกถึงความเสี่ยงได้หรือเปล่า มันมีความอะไรที่เรารู้สึกเหมือนเปิดโลก รู้สึกแบบมีความไม่แน่นอน มีความเสี่ยง มีความไม่ชัวร์ ในความรู้สึก คือไอ้ฝั่งเขาอะ เราไม่แน่อยู่แหละ แต่ไอ้ฝั่งเราเราก็ไม่แน่เหมือนกัน คือไม่แน่ใจว่าตัวเองรู้สึกยังไง กันแน่กับความความสัมพันธ์นี้รักไหมชอบไหมโอเคไหมยังไหวไหมสู้ไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้ชาวธาตุไฟหน่อย โอ้โอ้โอ้ มีไพ่ หกถ้วยคิงไม้ บางคนมีประวัติการรู้จักกันมานาน บางคนอายุต่างกัน อืม มีโอกาสเจอกันได้นะคะ มีโอกาสเจอกันได้จากในที่เรียนในที่ทำงาน แล้วเรื่องราวนี้ ถ้ามันไม่ได้แค่อายุต่างกัน บางทีมันเป็นอดีตด้วยนะ มันเป็นเวิร์ฟอดีตนะเนี่ย ตัวเนี้ย มีความทรงจำร่วมกัน แต่มันสำคัญตรงที่สถานที่ที่คุณและเขาเจอกันเป็นสถานที่ที่ มีบุคคลที่สอง บุคคลที่สามอยู่ด้วย ไม่ได้มีแค่คุณและเขา มันไม่ใช่เวอร์ชันสองต่อสองอะ ชาวธาตุไฟ ขอไพ่หน่อยสิ คุณรู้สึกไงกับเขา ยังสิ ยังไม่รู้สึก สถานการณ์ในความสัมพันธ์ มีไพ่เด็กถือเหรียญ อืม ไม่กล้าบอก อืม ยังไม่กล้าบอกหรือเปล่า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเราแตะกันได้แค่นี้ แตะกันมากกว่านี้ไม่ได้ คำว่าแตะในที่มันไม่ได้ถึงอย่างนี้นะ มันหมายถึงการเข้าใกล้อะ ยังมีระยะห่างอยู่ ยังมีความรู้สึกว่าเราสนิทกับคนนี้ได้แค่นี้ หรือแสดงความรู้สึกกับคนนี้ได้แค่นี้ บางท่านคนที่คุณไปเจออะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีฐานะก็ได้นะ คนที่คุณนึกถึงเนี่ย ดูมีฐานะเด็กถือเหรียญน่ะ เนี่ย สองไม้ มันดูแบบ มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องมีระยะห่าง เว้นระยะห่าง มีความคิดถึง อืม มีความคิดถึง มีการมองไปในอนาคต ว่าจะวางแผนยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธาตุไฟขอแค่นี้สิ ความสัมพันธ์ มีไพ่สองดาบ เดิมก็ไม่แน่ใจ นี่ก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงกับตัวเองดี หรือไม่แน่ใจว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี ประเด็นคือจัดการความรู้สึกของตัวเองก่อน อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขอไพ่สีธาตุไฟ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ Temperance บางท่านน่ะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่โอเคอ่ะ คงมีความรู้สึกว่าบางทีเราอาจจะอยากหยุดความสัมพันธ์นี้ไว้แค่แบบเออเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักก็ได้ หรือตอนนี้จิตใจคุณค่อนข้างแกว่งมากๆว่า จะจัดการยังไง เคยได้ยินประโยคนึงไหม การบอกรัก คือการที่ถ้าไม่ได้มาทุกอย่าง ก็ต้องเสียทุกอย่างไป เนี่ย อยากอยากจะยกให้กับหน้าตาความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟอันนี้เลยอะเวอร์ชันถ้าคุณและเขาแบบ เป็นคนที่เหมือนเป็นมีสถานะตรงกลางที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะ หรือเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนสนิทอะ อะไรสักอย่างเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ย หากเธอนั้น ได้รู้อะไรบางอย่าง ว่าคนที่เคยเคียงข้าง บางอย่างได้เปลี่ยนไป เนาะ เขารับได้ไหมอะ ธาตุไฟ ขอไพ่หน่อยสิ ขอไพ่ชาวธาตุไฟ ขอไพ่ชาวธาตุไฟนะคะ ขออภัยที่ร้องไม่เพราะ แต่แค่ร้องได้ <laughs> ร้องกันร้องได้แต่ร้องไม่เพราะ ขออภัยชาวธาตุไฟจ้ะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ เฮ้ย ส่งถ้วยอ่ะ แน่ใจเหรอเขาไม่รักเราอ่ะ ควีนถือดาบ ห้าถ้วย แน่ใจเหรอเขาไม่รักเราอ่ะ เขาอาจจะรักเราก็ได้นะ เขาอาจจะรู้สึกดีกับเราก็ได้นะธาตุไฟ แต่ว่าพอมันมีควีนดาบเนี่ยมันหมายถึงความสัมพันธ์ที่มีอุปสรรค ไม่อุปสรรคนั้นมันจะมาในรูปแบบคน หรืออุปสรรคนั้นมันจะมาในรูปแบบปัจจัยอื่นๆที่ทำให้มีความรู้สึกว่า ปัญหามันเยอะจังอะ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ไหม ปัญหามันเยอะจัง ทำไมมันยุบยับจังอะไรเงี้ย แต่พี่ว่ารักอะ สองถ้วยเนี่ยมันมี เอ่อ มันมีคน ถ้าสมมติถ้าสองคนยังไม่ได้รักกัน มันมีคนนึงรักไปแล้วแน่ๆ แน่ๆ มีคนนึงคิดเกินไปแล้ว บางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ว่าเธอรับได้หรือไม่ และฉันต้องทำยังไง ถ้าเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ จะไปทั้งเพลงแล้วอะ เออ มาสิธาตุไฟ ธาตุไฟรอบนี้จะเป็นอย่างไร คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุไฟ ขอไพ่ชาวธาตุไฟหน่อย ขอไพ่ชาวธาตุไฟหน่อย ฟังเป็น entertain ไปนะทุกคน ไม่ต้องฟังเอาจริงจัง โอ้ยห้าเหรียญ ทำไมฉันรู้สึกว่าเป็น loser ห้าเหรียญ ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาค่ะธาตุไฟ มีห้าเหรียญเกิดขึ้น มี Devil มีห้าเหรียญ มี Devil มีเด็กถือเหรียญ มีความสงสารเหรอ Devil King ถ้วย เอาคุณรักเขาอยู่แล้ว ห้าเหรียญ อาจจะไม่ใช่ความสงสารก็ได้นะ หนึ่งไม้ โอ้สิบเหรียญ ค่อนข้างมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าคุณน่าจะหาเหตุบางอย่างในการที่จะช่วยเหลือเขา หรือเหตุในการที่จะไปเจอเขานะคะ บางท่านน่ะ อาที่ต่างถ้ามันมี มันเหมือน อืม ชาวธาตุไฟ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากจะ support เขาอะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า แน่ๆคุณรักเขา เอาในเคสแรกก่อนนะ เป็นเคสที่ ถ้าเขาเป็นคนที่กำลังมีปัญหาในชีวิตในเวลานี้ ห้าเหรียญบางทีมันเป็นปัญหาสุขภาพ ห้าเหรียญบางทีมันเป็นปัญหาของการสูญเสียความมั่นใจในตัวเองหรือ loser ใดๆก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ คุณรู้นะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่ perfect แต่ใน part ของคุณคุณรู้ว่าเขาน่าจะมีมุมดีๆ จังหวะที่เขาดีเขาก็ดีแหละ เอาประมาณนี้ละกัน คุณรู้จักเขา คุณอยากจะช่วยเหลือเขา support เขาให้เขาสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมา ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใครจะผ่านอะไรมา คุณจะช่วยให้เขาสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ ชาวธาตุไฟ เออ มองอย่างนี้ นะ อ่ะ ลองไปดูกันก่อน แล้วเขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ คนคนนี้เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ ไนท์ถือเหรียญ The Empress นี่มันแม่พระชัดๆ ขอไพ่ดิ จะขอให้ The Empress ขอไพ่เขาเขารู้สึกไงกับคุณ ต่อ เขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุไฟ สามไม้เขารู้สึกไงกับคุณ เด็กถือดาบ Judgment โอเค มาค่ะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะ เวอร์ชันแรกที่เรารู้เห็นอยู่แล้วในความสัมพันธ์นะคะ ว่าคนคนนี้ก็อาจจะมีปัญหาหรือมีอะไรบางอย่างในชีวิต แต่เรารู้ว่าเขาโอเคอ่ะ พี่ว่าคุณจะช่วยเหลือเขาในการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตของเขานะคะ ซึ่งตัวเขาแน่นอนในเมื่อคุณเข้ามา support เขาช่วยเหลือเขา คุณคือแม่พระสำหรับเขา คือคุณ คุณคือคนที่ดีสำหรับเขาอะประเสริฐมาก ใช้คำนี้ได้ ช่วยเหลือ support เป็นความหวังเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิต เอ่อ Judgment ขึ้นเนี่ย นั่นแปลว่าเขามีความรู้สึกเลยว่า อะไรก็ตามเนี่ย ที่ถ้ามัน control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้อะ หรือชีวิตเขาจำเป็นจะต้อง เหมือนกึ่งๆจำเป็นจะต้องมีคุณนะ คุณเหมือนเป็น จะเรียกว่าเป็นสูตรแฮกก็ได้นะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าชีวิตเขาไม่ดีอะ แต่ถ้ามีคุณเข้ามา มันสามารถพลิกให้สถานการณ์นั้นมันดีได้อะ นึกออกไหม เป็นตัวช่วยอะ เป็นตัวช่วยที่เหมือนแบบถ้าเล่นเกมแล้วคงเป็นสูตรอะ หรือ ยาฟื้นคืนชีพอะไรประมาณเนี้ย ให้กับตัวเขาอะ ไม่ว่าเขาจะไปทำอะไรมาแย่มาหรืออะไรก็ตามอะ คุณเป็นคนที่ พอมีคุณเข้ามาช่วยแก้ไขคือมันรอดอะ อืม เป็นอย่างนั้นได้ เคสต่อมา ความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นในเรื่องของคนในที่เจอกันในที่ทำงาน เจอกันในที่เรียนที่ทำงานอะไรเงี้ย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยค่ะ อืม ห้าเหรียญเหรอ เดวิลเหรอ จะบอกว่าคุณสงสารเขาเหรอ มันไม่ใช่อ่ะ บางทีมันอาจจะมาจากตัวเราเองนะ สถานการณ์ของตัวเราที่เรารู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเอง แต่เราเริ่ม นอกจากคำว่าหมกมุ่นมันมีคำว่าอะไรมั้งไหม crazy เสพติด เอ่อ คิดถึงเขาเยอะๆ อืม มันคือสภาวะที่เรารู้สึก เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ถ้าเขาคือคนที่เป็นคิงถือถ้วย สุภาพ อ่อนโยน จะบอกว่ามากไปด้วยอารมณ์ขันก็คงไม่ใช่ แต่ว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนสุภาพกับเรา แล้วก็ ใจดี มีเมตตา ดูเป็นคนในอุดมคติประมาณนึง แล้วดูเป็นคนที่แบบถ้าได้รักใครก็คงแบบ ถ้าได้รับรักจากคนคนนี้ หรือไทป์แบบนี้ ประเภทแบบนี้ชีวิตน่าจะดีอะไรประมาณนี้ คิดว่าคุณตั้งใจที่จะวางแผนเพื่อที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้มันงอกงาม งอกเงย ไม่ว่ามันจะมาด้วย ด้วย ด้วยแผนการใดก็ตาม แต่คุณวางแผนที่จะเริ่มต้น กับเขา ห้าเหรียญที่คุณมี มันจะถูกเติมเต็มเป็นสิบเหรียญได้ด้วย ถ้ามีเขา ไม่ว่ามันจะเป็นการส่งเสริมกันด้วย part ใดในชีวิต เช่น part การงาน part การเงิน หรือ part ความรัก อืม ซึ่งตัวเขาเองนะคะ ก็มองว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนมันถูกลิขิตให้มาเจอกันน่ะ คุณเป็นคนที่น่ารักนะ The Empress เป็นคนที่น่ารักในสายตาเขา เป็นคนที่ ทำให้เขาได้รู้จักมุมใหม่ๆ หรือจริงๆแล้วมีความรู้สึกว่าพอได้รู้จักคุณมากขึ้น คุณก็มีมุมใหม่ๆ หรือมีอะไรใหม่ๆที่มันน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย อะไรประมาณนี้ แต่เขาจะขอใช้เวลานานหน่อยนะ ในถือเหรียญในการศึกษาคุณ ในการรู้จักคุณนะคะ มองอย่างนี้ อีกเคสหนึ่งอะไรได้อีกอะ ขอคิดหน่อย อืม ทำไมมันมีความรู้สึกว่าห้าเหรียญมันเป็นไพ่คนเทคนทิ้งอะ อืม ตีต่างนะ สมมุติเอาอันนี้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน ในเมื่อ ในเมื่อขึ้นมาแล้วก็ขออ่านนะคะ มันขึ้นมาในหัวแล้วก็ขออ่านแล้วกัน มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่แบบ มีความต่างกันเยอะๆอ่ะ บางท่านต่างกันด้วยทัศนคติ ต่างกันด้วยฐานะ ต่างกันด้วยอะไรที่มีความรู้สึกว่าแบบ แต่มันก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะที่มันต่าง มันต่างกันด้วยสิ่งที่จับต้องได้ มันด้วยต่าง ต่างด้วยสิ่งที่มันเห็นเห็นน่ะ สังคมต่างกัน การศึกษาต่างกัน วุฒิภาวะต่างกัน ฐานะต่างกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้ว อืม คุณกำลังรู้สึกคิดถึงคนคนนี้มากๆ คนคนนี้อาจจะเคยบอกชอบคุณก็ได้นะ คิงถือถ้วยอะ เขาอาจจะดูมีอะไรบางอย่างที่เป็นไพ่เดวิล อาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ อาจจะเป็นคนที่ อืม สมมุติอาจจะเป็นคนแบบเสพติดการเล่นเกม หรืออาจจะเป็นคนแบบ อืม The Devil ทรงแบด สมมุตินะ อาจจะแบบทานเหล้าได้ สูบบุหรี่ได้ อะไรเงี้ย หรือแบบประมาณนี้ก็ได้นะ แต่อะไรก็ไม่รู้ว่าทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยากให้โอกาส การเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ หน้าไพ่เขา อืม เขามีความรู้สึกว่าการเจอกันระหว่างคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคงถูกลิขิตมาให้เจอหรือแยกหรืออะไรสักอย่าง ในบรรดาหลายๆคนที่เขาเจอมา คุณคือ the best อะ คุณคือ the best เลยอะ ถ้าเขาคือคนที่มันมีความต่างกับคุณขนาดนั้นนะ เหมือนที่พี่อ่านไปตอนแรกนะ แล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตฉันคลีนมากเลยอะ อยู่ในลู่ในทางในแบบที่แบบชีวิตฉันสว่างมาก แล้วเขาค่อนข้างไปทางดาร์กนิดนึงอะ ที่ว่าเขาคือ เขาเห็นคุณเป็นสิ่งพิเศษในชีวิตเขาไปเลยอะ ชาวธาตุไฟ อืม เห็นอะไรแบบนี้ น้ำทิพย์ชโลมใจ แต่ในเวลานี้คุณและเขาน่าจะห่างกันนะ ไม่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่อยู่ด้วยกันนะ ถ้าเป็นไอ้เคสหลัง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พี่รู้สึกมันมีความห่างกัน เพราะว่าเราห่างไกลกันเหลือเกิน เออ ประมาณนี้ เหมือน เหมือนอย่างที่พี่พูดอะ การอยู่ใกล้กันของคุณและเขา หรือการอยู่ห่างกันของคุณและเขาอะ มันถูกลิขิตมาด้วยอะไรบางอย่างที่ ถ้าถึงเวลาก็จะได้เจอกัน หรือถ้าไม่ถึงเวลาก็จะยังไม่ได้เจอกัน อืม ประมาณนี้ค่ะ โอเค ขอไพ่หน่อยนะคะ ไปดูการ take action ในความสัมพันธ์นี้ของเขา เขา plan ที่จะทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์นี้ เขา plan ที่จะทำอะไรไหมคะ กับความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่หน่อย Chariot เหรอ The World สองถ้วย อาจจะมีคนเมนว่า ฉันเกลียดเสียงพี่เมย์ว่ะ Devil ฉันเกลียดเวลาพี่เมย์ทำเสียงแบบเหมือนมีเลสไน สามถ้วย หกถ้วย โอ้ my god ไม่ว่าสถานการณ์ในอดีตมันจะเป็นยังไง พี่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้มีโอกาสมาเจอกันนะ จริงๆ อ่ะ ถ้าเป็น ไม่อยากตีว่าเป็นเราสองสามคน เอาตีในเรื่องงาน ถ้าเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน คนที่คอนแทคกันด้วยเรื่องอาชีพ เรื่องหน้าที่การงานยังคงมีโอกาสได้มาเจอกันนะคะ ยังคงหาโอกาสในการมาเจอกัน ในการพูดคุย ในการสื่อสารซึ่งกันและกันอยู่นะ จากที่เห็นนะชาวธาตุไฟ อืม มันอาจจะมีโมเมนต์บางอย่างที่แบบ อุ้ย เจอกันในโรงอาหาร เจอกันใน canteen เจอกันใน food court อะไรก็ว่าไป เออ เขาอาจจะมานั่งกินข้าวกับคุณก็ได้ แต่ว่า อืม อันแรกๆมันอาจจะมีบุคคลที่สอง บุคคลที่สามอยู่แถวนั้น แต่หลังๆไปมันอาจจะเหลือแค่คุณสองคนนะคะ ชาวธาตุไฟ ดูมีแนวโน้มที่เขาจะพัฒนาอยู่นะ ดูมีความตั้งใจ มีการเดินทางไกล มีการใส่ความพยายาม มีการคิดไม่ซื่ออยู่ในความสัมพันธ์ เออ แบบนี้แหละ มันถึงจะได้พัฒนา มาดูคิดเกินเพื่อนดี จากในหน้าไพ่แล้วนะคะ ข้อต่อมา อืม ถ้ามันเป็นเคสของคนที่คุณอยาก support และช่วยเหลือ พี่ว่ายังไงก็ support และช่วยเหลืออยู่ เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่า เขาคงไม่มีโอกาสที่จะโชคดีแบบนี้แล้วอะ อืม ในคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากให้โอกาสเขาอะนะ แล้วก็รวมถึงไอ้เคส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนเก่าๆวนกลับเข้ามาในชีวิตอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งนะ เออ อาจจะเป็นคนคนนี้ที่มีความ red flag สูงๆหน่อยอะ เหมือนอย่างที่พี่อ่านเนื้อหาไป condition ไปแบบ นั่นแหละ เขามีความคิดที่จะหาเหตุในการวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แน่ๆ ถ้าปัจจุบันคุณห่างกันไปแล้ว อาจจะต้องพึ่งทางโลกโซเชียลอะค่ะ เข้าช่วย หรืออาจจะต้องพึ่งเพื่อนเข้าช่วยนะ บุคคลที่สอง บุคคลที่สาม เพื่อที่จะหาโอกาสวนกลับเข้ามานะ สองถ้วย หกถ้วย เออ วนกลับเข้ามาในชีวิตอยากเจออะ ใครอะธาตุไฟ แนวโน้มความสัมพันธ์ซิชาวธาตุไฟขอไพ่หน่อย คุณและเขา เจ็ดไม้ สามดาบ Strength ห้าไม้ ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ธาตุไฟ เอ้ย ออกมาแล้ว Hangman เจ็ดดาบ โอ้โห Red Flag เพิ่ม Temperance มันยังไม่นิ่งไง ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่นิ่ง อ่ะ ธาตุไฟมาดูกัน อย่างแรก ถ้านี่คือปัญหาในความสัมพันธ์แบบในที่ทำงานจริงๆ พี่ว่าสิ่งที่มันจะทำให้พัฒนาไม่ได้ อ่ะ มันอาจจะยังเหมือนแบบคนสองคน มีคนใดคนนึงอาจจะยังไม่โสดไหม ถ้ายังไม่โสดแล้วก็พัฒนาไม่ได้ ถูกปะ มันก็ยังเป็นโหมดที่มันเข้าใกล้มากกว่านี้ไม่ได้ สอง แต่ถ้าโสดเหรอ พี่มีความรู้สึกว่าไอ้โซนที่ทำงานเนี่ย การเมาท์มอยอ่ะ การถูกแซว การถูกชง การถูกจิ้นน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกชะลอไง เพราะคนสองคนมันเขินนึกออกปะ มันก็จะไม่มีการแบบกล้าแสดงออกถึงความรู้สึกภายในใจออกมาอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบอยู่ในโหมดที่แบบอาจจะต้องเออหลบๆซ่อนๆ อาจจะอยู่ในโหมดที่ยังไม่สามารถเปิดตัวได้ ทั้งๆที่ อยากจะ grand opening กันมากๆเลย จากในหน้าไพ่ข้างบนตรงนี้ที่ plan ไว้อะนะ อ่า ต่อมาถ้าเป็นในเคสของคนที่เป็นแบบ เพื่อนพี่น้อง อืม เออ แล้วก็ มีใครแซวเหรอ ที่ต่างจะมีคนแซวหรือไม่มีคนแซวก็ได้ แต่พี่มีความรู้สึกว่าให้ระมัดระวัง เวอร์ชั่นที่ ถ้าพยายามที่จะควบคุม ครอบครอง อ่ะ ความสัมพันธ์นี้หรือพยายามทำให้มันเร็วเกินไปอ่ะ แนะนำให้แบบ แตะเบรก ช้าๆหน่อยในความสัมพันธ์ เพราะถ้าเหยียบเร็ว เหยียบคันเร่งเร็วเกินไป โอกาสที่มันจะไม่ได้ไปต่อมันสูงมาก โอกาสถูกแขวนลอยสูงมากนะคะ ระมัดระวัง ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วไปมาๆมันจะกลายเป็น ห้าไม้เท้ามันจะกลายเป็นเสียหายในเรื่อง ในเรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์อะไรที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอยู่ได้ค่ะ อืม เคสที่สี่ เคสที่สี่ เคส สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ที่นี้พี่มีความรู้สึกมันมีคำว่าการบล็อก การปิดกั้น การเข้าถึงยาก ยังมีคนนึงใจแข็งอยู่ ไม่ปลดบล็อก อืม ไม่ปลดบล็อก ไม่อะไรทั้งนั้น ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่าถ้าเข้ามาอาจจะทะเลาะกันได้ หรือมีความรู้สึกว่าถ้าเข้ามา คนคนนี้จะทำพามาซึ่งปัญหาในความสัมพันธ์ รักแท้แม่ไม่ปลื้มก็ดี ก็เรามันต่างกันเยอะก็จริงก็ดี หรือมีความรู้สึกว่าถ้าเราไปเลือกคนคนนี้ด้วยไพ่เดวิลที่ขึ้นมาเยอะๆอะ มันจะทำให้เราดูไม่โอเคหรือเปล่า อืม นึกออกไหม เหมือนเวลาถ้าเคยไหม ไม่รู้อะว่ามันจะมีไหมอะ แต่แบบลองเม้นๆมาหน่อยนะ เช่นถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราจะรักคนคนนี้ หรือเราจะชอบคนคนนี้ มัน มันจะดูดีไหมว่าคนอื่นเขาจะว่าเราไหม เขาจะแซวเราไหม อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคุณอาจจะลองต้องลองปรับทัศนคตินิดนึงว่า เขาอะเป็นอย่างที่เป็นตัวเขาจริงๆ หรือเขาเป็นอย่างที่คนอื่นพูด เราจะไม่สามารถเป็นได้อย่างที่คนอื่นพูดได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมองตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเขาแบบไม่โอเคจริงๆไหม หรือเขาไม่โอเค เพราะเขาดูไม่โอเค ดูไม่โอเคเพราะอะไร เพราะมีคนพูดถึงเขาในแบบที่ไม่โอเค แล้วมันมาแบบส่งผลกับความรู้สึกของคุณ แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่โอเคอ่ะ เขาดูไม่ดีในสายตาคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นฉัน ฉันตัดละกันอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะ ว่ามัน มันเป็นแบบไหนนะ เออ เพราะในหลายๆความสัมพันธ์มันไปต่อ หรือไม่ มันได้ไปต่อ หรือมันไม่ได้ไปต่อ หรือมันแบบมันพังอ่ะ เพราะคนความหวังดีของคนอื่นมาเยอะแล้วนะ เออ ลอง ลองคิดดูนะคะ แล้วก็นั่นแหละ อย่างที่พี่เห็นน่ะ มันดูแบบ ไม่ได้ดูมีอุปสรรค มันยังมีด่านที่แบบ มันยังไม่ใช่อยู่ในเวลานี้อยู่อ่ะ เออ ชาวธาตุไฟพี่เอาใจช่วยนะ ขอให้คุณสามารถผ่านด่านนี้ไปได้ เพราะแพลนในใจของความสัมพันธ์นี้เนี่ย มัน มันยังดู มันยังดูเป็น เป็นไปในทิศทางที่บวกอยู่ อย่างน้อยๆในความสัมพันธ์นี้ ถ้ามันไม่ได้อยู่กันในเวอร์ชั่นของคนรักอะ่ะ พี่ว่าสิ่งที่คนคนนี้เขาต้องการหนึ่ง เขาต้องการมีคุณไว้ในชีวิต และสอง สามถ้วย สองถ้วย คือคำว่ากัลยาณมิตรก็ได้ เขาไม่ได้อยากที่จะเป็นศัตรูกับคุณนะ ในความรู้สึกพี่อะ อืม แต่ตอนนี้มันน่าจะมีให้ระมัดระวังเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ในบางเคสที่ยังไม่ได้เกิดระมัดระวังเกิด ในเคสที่เกิดแล้ว เอ่อ คนคนนี้เหมือนอยากที่จะแก้ไขอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมที่ให้โอกาสเขาเมื่อไหร่ หรือแบบก็แล้วแต่ละกันโชคชะตานำพา ถ้ามีโอกาสก็จะแก้ไข แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็ก็ let it be ก็ปล่อยมันไปอะไรเงี้ย อืม เห็นอะไรประมาณนี้นะ ชาวธาตุไฟ โอเค จบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะ ในมีนาคมนี้ของชาวธาตุไฟหรืออะไรก็ตามที่คุณแวะเข้ามาชม แล้วก็มันตรงกับสถานการณ์คุณในช่วงนั้นนะนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งจ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ